อืมในส่วนตรงนี้ครับพี่พี่เต้อยากจะเอ่อเพิ่มเติมอะไรไหมครับว่าในส่วนเรื่องของความปลอดภัยของทางพี่อัดเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าพี่อัดเนี่ยออกมาแบบเปิดเผยเต็มเลยลุยเต็มที่โดยส่วนตัวทางที่ผู้สื่อข่าวของทางเดลินิวส์ลงไปสัมภาษณ์เนี่ยกับทางพี่อัดเนี่ยแกก็ ลุยเต็มที่เหมือนกันเพราะว่าแกมั่นใจในเรื่องรูปคดี
เอ่อในในในคดีคดีคดีของแตงโมไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
ครับ
แต่คดียาเสพติดขบวนการค้ายาเสพติดที่พี่อาจไปยุ่งอีกคดีหนึ่งอ่ะ
อืม
ที่เคยมาร้องเรียนกับพี่ที่กรรมาธิการทหารเนี่ยอันตรายกว่า
ครับ อืม
อันนั้นอันตรายกว่านั้นมันคนกับคนมีเรื่องกับทหาร
อืมอันนี้น่าเป็นห่วงกว่า
อันนี้น่าเป็นห่วงกว่า
ครับแล้วตอนนี้เรื่องของกระแสของทางสังคมตอนนี้ครับแฟนเอ่อแฟนคลับของกลุ่มคุณแตงโมนะครับก็ตอนนี้มาให้กำลังใจคุณอัจฉริยะเยอะมากนะครับในมุมมองของทางของพี่เต้ครับ คิดเห็นยังไงครับในเรื่องของรูปคดีณปัจจุบันณเวลานี้ครับทิศทางมันจะออกไปทางแนวไหนมั่งเพราะตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย
ก็ทางทางคณะทางพนักงานอัยการเขาก็ตีกลับไป ให้ไปแก้ไขเพิ่มเติมยี่สิบกว่าประเด็นใช่ป่ะแล้วก็ประมาณสามสิบสาม
ใช่ครับ
สามสิบกว่าคำถามย่อยเนี่ย
ครับ
ก็ทางตำรวจเองก็ต้องก็ต้องก็ต้องแก้ให้ได้อะต้องหาจุด
ครับ
จุดให้ได้ว่าแตงโมตายเพราะอะไรตายตรงไหนตายอย่างไรใครทำให้ตาย
ครับ
แล้วก็บาดแผลเกิดจากอะไรก็ต้องตอบให้ได้
ครับ แล้วเรื่องของ
ถ้าตอบไม่ได้มันก็จบคดีไม่ได้ตอบไม่ได้มันก็จบคดีไม่ได้
ครับ อืม
อืม
แล้วเรื่องของประเด็นทรายอะครับพี่พี่เต้พี่เต้ตอนนี้ตอนที่ได้มีการลงเรือไปกับทางเอ่อทนายกฤษณะแล้วก็มีการจำลองแล้วมีเห็นหาเรื่องของตัวทรายด้วยผลตรวจทรายเนี่ยพอพี่เต้พอได้ยัง
คือตัวทรายเองอะทางเท่าที่ทราบเนี่ยทางผมไม่แน่ใจว่าทางนิติเวชได้ได้ได้เก็บทรายที่มือของน้องแตงโมไว้หรือเปล่าแล้วไปตรวจสอบปริมาณความหนาแน่นของทรายหรือเปล่า
ครับ
หรือล้างทิ้งไปแล้วเราก็ไม่รู้อะ ถูกปะ
อืม
เราไม่รู้คนที่จะรู้ได้ก็คือนิติเวชของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องออกมาบอก
ครับ อืม
อ่ามีอะไรก็ต้องบอกไม่ไม่ใช่เก็บไว้ในสำนวนเพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องเปิดเผยหมด
ครับก็
อ่าต้องเปิดเผยหมดมันไม่ใช่คดี ตาสีตาสามันเป็นคดีของประชาชน ดูกันทั้งประเทศ
ครับ
ครับ
มันเป็นความลับไม่ได้หรอกนะครับ
อืม ครับ
เออ
อ่ามันเป็นความลับไม่ได้
แล้วเออ
ก็ถ้าจะให้ดีก็ความจริงอ่ะ ความจริงผมก็ไม่รู้ว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษรออะไรนะ ทำไมไม่ไม่ไม่ประชุมสักทีหนึ่ง
อืม
อืม
ครับ
ถูกปะ
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็ ถ้าอยากให้คดีมันจบเร็วๆอะไรเร็วๆผมว่า เปลี่ยนหน่วยดีกว่า
อืม
เปลี่ยนหน่วยในการ ในการรับผิดชอบคดีดีกว่าและให้ตำรวจชุดปัจจุบันไปพักก่อน
ครับ
ไม่ต้องมานั่งสู้กับประชาชนสู้ไฟกับประชาชนอย่าไปสู้เลยนะฮะ สู้กับประชาชนไม่ได้ประชาชนคือนายจ้างเป็นคนจ่ายภาษีแวตภาษี น้ำมันแล้วก็เป็นเงินเดือนเป็นสวัสดิการเพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะกับประชาชน
อืม